สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูอ้นทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะคะ ที่เราจะได้เจอกันแล้วก็มาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สัปดาห์ที่แล้ว อ่ะ ไม่ใช่สิ เมื่อวันอังคารนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ที่สิ่งที่ครูสอนไปเนี่ย นักเรียนได้กลับไปทบทวนกันบ้างหรือเปล่า อ่า ถ้าใครที่ทบทวนนะคะ คุณครูอ้นก็ขอยกนิ้วให้เลยนะคะ ถือว่าเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบดีมากนะคะ แล้วก็คุณครูมั่นใจว่าคนที่ทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอเนี่ย จะสามารถเรียนรู้ได้ดีในทุกๆวิชานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามนะคะ ห้ามขี้เกียจเด็ดขาดนะคะอ่ะ ทีนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเสียงโฟนิกส์ไปใช่หรือไม่นะคะ ครูหวังว่าพวกเราเนี่ยจะไปฝึกอ่านฝึกพูดกันบ้างนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยครูอ้นให้การบ้านไปจำได้นะคะ ครั้งนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องถัดไปเนี่ยเรามาเฉลยแบบฝึกกันก่อนเนาะนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้าแรกนะคะอ่ะครูให้เวลาเตรียมใบงานของครูอ้นนะคะค่ะอ่า หน้านี้นั่นเองนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วแหละเนาะ <laughs> อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ หน้านี้ที่คุณครูอ้นได้ยกตัวอย่างนะคะ ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองไปแล้วนั้นนะคะ เรามาดูข้อที่สามกันบ้างนะคะ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม Sir A D ใครทำตามนี้เนี่ย สุดยอดเลยนะคะ Sir A A D D นะคะ Z A D อ่านว่า sad แปลว่า เศร้านะคะ นักเรียนคนไหนทำตามนี้แล้ว ถูกต้องตามคุณครูอ้นทุกคำนะคะ ก็ติ๊กถูกได้เลยนะคะ ด้วยปากกาสีแดงนะคะ หรือดินสอก็ได้นะคะ ติ๊กถูกได้เลย ส่วนถ้าใครผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ ผิดนักเรียนก็ใช้ปากกาแดงนี่แหละ เขียนแก้ไขไปตรงข้างๆ เนี่ยบริเวณนี้บริเวณนี้ก็ได้นะคะ เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ เรามีพัฒนาการขึ้นไหม ในครั้งหน้าเนี่ย เราจะผิดเยอะเหมือนเดิมอีกไหม หรือว่าจะผิดน้อยลงนะคะ นักเรียนไม่ต้องใช้ลิควิดลบนะคะ มันจะเกิดการสกปรกและไม่สวยงามเนาะ ให้นักเรียนจดไว้ข้างๆ ที่โล่งๆตรงนี้ก็ได้นะคะข้อที่สามผ่านไป ต่อมาข้อที่สี่อยู่ด้านบนขวามือนะคะ ข้อที่สี่ A ออกเสียง แอ M เมออ่าใครตอบครูนะคะ คนนั้นเนี่ยเก่งนะคะ ได้เกรดสี่นะคะ แอเมอเราเอาสระแอขึ้นก่อนถูกไหม เมอแอคำนี้อ่านว่า am am นะคะ am แปลว่าเป็นอยู่คือให้นักเรียนนำมาใส่ช่องนี้ได้เลยนะคะ am แปลว่าเป็นอยู่คือ ผ่านไหมคะ ผ่านเนาะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า C โอ้โห ข้อนี้มันอยู่ในตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้เลยนะคะ C K อ่า A A T T อ่า ก็ออกเสียงเป็น K A T อ่านว่า cat ถูกต้อง cat แปลว่า แมวนะคะ เราก็มาเขียนคำศัพท์ซ้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครถูกก็ติ๊กถูกได้เลยนะคะ ต่อมา ข้อที่หกนะคะ บางคนอาจจะอ่านลายมือครูไม่ออกนะคะ นักเรียนสามารถเปิดกลับไปดูในหน้าแรกนะคะ ที่คุณครูเทียบสระอ่า sorry อ่าเทียบพยัญชนะนะคะ ภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะคะ นักเรียนสามารถเปิดกลับไปดูได้เลยนะคะอ่าต่อมาข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกนะ B B เก่งมาก B B A A G G อ่าถ้าหนูฟังเสียงครูออกอย่างนี้แล้วหนูจะเขียนคำอ่านได้เองนะคะ B B A A G เกิดใส่ไม้แต่ครูนิดนึงเพื่อให้ออกเสียงสั้นลงนะคะคำนี้อ่านว่า อ่านว่า เยี่ยมมาก อ่านว่า bag bag แปลว่ากระเป๋าหรือถุงก็ได้นะคะ อันนี้ให้นักเรียนนำคำที่ครูวงเนี่ยมาเขียนใส่ในช่องนี้นะคะลูก แต่ว่าคุณครูเขียนไม่ได้เนาะ เนื่องจากว่ามันก็ไม่ถนัดแล้วก็มันก็ยาวไปนะคะ อันนี้ให้รู้กันเนาะ หากนักเรียนคนไหนไม่ทันนะคะ หรือว่าไม่แน่ใจให้นักเรียนเปิดย้อนกลับไปดูอีกครั้งก็ได้ เพราะว่าอันนี้สามารถเปิดสักสิบรอบไปเลยนะคะ อ่าต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด อ่า Y Y เยโอ้ Y A A K K อ่าคำนี้อ่านว่า Y A K yak อ่า yak ตัวอะไรคะเนี่ย ตัวอะไรไปหาคำตอบเอานะคะ นักเรียนจ๋า อ่ะ หนูก็จามรี ใครไม่รู้จักบ้างจามรี คุณครูก็ไม่เคยเห็นตัวจริงมันนะคะ นักเรียน หากนักเรียนอยากทราบเนี่ย นักเรียนสามารถเปิด YouTube นะคะ search ไปนี่แหละ ไอตัวนี้แหละจามรีนะคะ และหนูก็จะเห็นสารคดีของมันขึ้นมาเนาะ อ่ะ ต่อมาข้อที่แปด ข้อที่แปด โอ้โห คำนี้ง่ายมากเลยนะคะ ข้อที่แปด V V V อ่า A A N N อ่า ครูอ้นเริ่มเขียนคล่องแล้วนะคะ N คำนี้อ่านว่า อ่า ออกเสียงตามไปเลยนะคะ V A N อ่านว่า van สุดยอดนะคะ เด็กป .สี่ ของครูอ้นนี่หืม ท็อปภาษาอังกฤษนะคะ van แปลว่ารถตู้นะคะ ให้นักเรียนนำคำศัพท์ในนี้ที่เป็นภาษาไทยนะคะ มาใส่เติมในช่องสี่เหลี่ยมนี้เองเนาะ เอาละหน้านี้ผ่านไปหน้าถัดมา จับคู่รูปภาพ โอ้โห อันนี้ใครทำไม่ได้นะ อ่ะ เรามาข้อแรกนะคะ อ่ะ อันนี้ลองช่วยกันสะกดนะคะ อ่ะ โทษโทษลูก อ่า เราลองช่วยกันสะกด เมื่อกี้อยู่ไหนวะ อ่า อันนี้นะคะ B B B A G bag อ่านว่า bag แปลว่า กระเป๋านั่นเองนะคะ เห็นไหมเราได้คำศัพท์เพิ่มตั้งกี่คำคะเนี่ย ต่อมา y a k yak yak แปลว่า จามรี อ่า เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ต่อมา s a d sad sad เป็นอาการของคนที่ไม่ได้ดั่งใจหรือว่าสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะคะ ก็เกิดอาการเศร้านั่นเองนะคะ ต่อมา k a t อ่านว่า อ่านว่า cat เยี่ยมมาก อ่ะ ไปหาน้อง cat สิคะ โอเค ต่อมา ครูย้ำนะคะ ว่าให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะลูก คุณครูขีดเห็นไหมคะ หนูเห็นความขี้เหร่ของมันหรือยังคะ ถ้าคุณครูไม่ได้ใช้ไม้บรรทัด แต่ถ้านักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ ก็จะเกิดความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ต่อมา h a t อ่านว่า hat เก่งมากนะคะ hat อ่า hat ก็คือหมวกนั่นเอง และคำสุดท้ายนะคะ v a n van แปลว่า รถตู้นะคะ ใครถูกก็ติ๊กถูกลงไปด้านหลังคำศัพท์ได้เลยนะคะ วันครั้งที่แล้วเนี่ย ชั่วโมงที่แล้วนักเรียนจะได้คำศัพท์ตั้งกี่คำเนี่ย ความคำศัพท์และความหมายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตั้งหกคำ เห็นไหมคะ นักเรียนได้ความรู้เนี่ย พร้อมๆกันในหลายๆอย่างเลยนะคะ ต่อมาเติมคำศัพท์ภาษาอังกฤษต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ เปลี่ยนจากภาษาไทยที่เขาให้มาคำอ่านนักเรียนเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษสิคะ อ่ะ ข้อนี้ก่อนค่ะ ข้อนี้ อ่ะ หมวก หมวกเนาะ เฮอ แอ เธอ อ่ะ เฮอ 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 ตัว H หากนักเรียนไม่แน่ใจ เปิดกลับไปในหน้าแรกนะคะ ที่มีตารางเทียบพยัญชนะนั่นเองนะคะ แอ โอ้โห ตอนนี้เราเรียนแออยู่ก็มีอยู่ตัวเดียวเนาะ เธอ ก็คือ เธอ นะคะ hat แปลว่า หมวก ถูกต้องนะคะ ต่อมา เยอ เยอ แอ เค yak ถูกต้องนะคะ ใครถูกติ๊กถูกได้เลย ต่อมา v v นะคะ คำนี้เนี่ย ให้หนูลองออกเสียง v ควบกับ for อ่าวอแหวนไปนะคะ มันก็จะออก v v เป็น v a n van นะคะ ถูกติ๊กถูกนะคะ ผิดก็แก้ไขเขียนข้างๆไปนะคะ ต่อมา z a d sad นะคะ แปลว่าเศร้า และคำสุดท้าย b a g back โอ้ ใครถูกหมดปรบมือให้ตัวเองนะคะ <laughs> เอาล่ะ หน้าถัดมา หน้านี้คุณครูถ้าใครฝึกอ่านอย่างแท้จริง ครูให้เต็มสิบไปเลยนะคะ ให้หัวใจด้วยอ่ะ <laughs> เอาหัวใจคุณครูไปนะคะ ก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะกลับไปฝึกอ่านทบทวนเนาะ ต่อมานะคะ ฝึกอ่านประโยคนะคะ ฝึกอ่านประโยค คำนี้เนี่ยคุณครูไม่ได้คาดหวังว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านได้ทุกคำนะคะ บางคำที่เขาเนี่ยเป็นเส้นสีแดงอย่างเงี้ย เป็นคำสีแดงนะคะ ก็สามารถลองสะกดอ่านตามได้เลยนะคะ เอาละวันนี้นะคะ เฉลยเสร็จไปแล้ว ต่อมา เรามาเรียนเสียงนะคะ เรียนเสียง short phonic times เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น อ่า ครูอ้นคนเดิมกลับมาแล้วนะคะ อ่ะ ดอกไม้สวยงามนะคะ อ่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง short e short e ครูอ้นสอนไปแล้วว่า short แปลว่า สั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสระเสียง สั้น ตัว e อ่าสระเสียงสั้นตัว e ออกเสียงในภาษาไทยคือ เอ เก่งมาก เอ นะคะ เอ เอ หรือสระเอ นั่นเองนะคะ ไปต่อนะ มีการสั่นดิกๆด้วยนะคะ เอาละอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรก เมื่อกี้เมื่อสักครู่คุณครูบอกว่า e ออกเสียง a นะคะ เทียบได้กับสระเอในภาษาไทยนะคะ ยกตัวอย่างคำแรกนะคะคำแรกครูอนุญาตใช้ปากกาสีเขียวแล้วกันนะคะอ่ะ B เห็นลูกศรไหมคะ B B E A D D อ่ะหลักการคล้ายกับคลิปที่แล้วเลยนะคะ ที่เราเรียนเสียงแอะไปนั่นเองนะคะอ่ะ B B B ก็บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นบอใบไม้ A ก็สระเอ D ก็ตัวดอเด็กนั่นเองนะคะ เรามาเขียนรวมกันได้เป็นคำนี้ อ่านว่า bed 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 แปลว่าเตียงนอนนะคะ เตียงนอนคำนี้เราอาจจะเรียนมาตั้งแต่อนุบาลป หนึ่ง เลยนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยรู้ว่าจะอ่านออกได้ยังไงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้วิธีการจำเสียงจากคุณครูที่พูดและก็สอนเราใช่หรือไม่อ่าถ้าใช่นะคะ ก็ถือว่าเราเนี่ยก็เก่งมากพอแล้วนะคะ แต่ว่าคุณครูก็ได้สอนทบทวนให้เราไปด้วยเนาะ ต่อมาตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง e ออกเสียง a คุณครูจะทบทวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ e a เราลองมาสะกดตัวอย่างนะคะ r r e a d d อ่าเราลองมาทีละ step บางคนอาจจะตัด step นี้ทิ้งไปเลยนะคะ ก็มาเขียนเลยเห็น r a d เขียนเลยค่ะ r a d red ทำไมถึงจะต้องใส่ไม้เตะคูคะ ใครตอบได้ ตอบครูในใจสิคะ อ่า บางคนอาจจะตอบถูกนะคะ ทำไมเราถึงต้องเติมไม้เตะคูไป เนื่องจากว่าไม้เตะคูเนี่ยจะทำให้เสียงเนี่ยมันสั้นลงนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเรียนสระเสียงสั้นถูกต้องนะคะ คำนี้ก็จะอ่านว่า red red อย่าลืมนะคะว่าตัว R ออกเสียงเทียบด้วยกับรอเรือ อย่าลืมกระดกลิ้นนิดนึงนะคะ red ประมาณนี้นะคะ red แปลว่าสีแดงนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นั่นเองนะคะอ่ะต่อมาตัวอย่างที่สามนะคะ e สระตัว e เสียงสั้นออกเสียง a นะคะ ตัวอย่างที่สามมาพร้อมกันนะคะ p p E A T T เอาละ บางคนตัดเริ่มตัดทิ้งได้แล้วนะคะลูก หนูจะได้รวดเร็วนะคะ P P A T pet เก่งมาก pet pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง ใครไม่รู้จักสัตว์เลี้ยงบ้างลูก สัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์ที่เราสามารถเลี้ยงไว้ที่อยู่อาศัยได้ ยกตัวอย่างเช่น cat แมว dog สุนัข อะไรอีก bird นกนะคะ มีบ้านใครเลี้ยงนกมีไหมคะ นกพิราบอะไรอย่างนี้นะคะ บ้านครูนี่เต็มเลยนะคะ อ่า มีอะไรอีก rabbit rabbit กระต่ายนะคะ mouse หนู อ่า หลายๆคนก็เลี้ยงหลากหลายชนิดเนาะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ ตัวอย่างที่สี่ E A นะคะ E A อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง M M E A N N อ่า เราลองมา M มอม้า E A สระ A N นอหนูนะคะ มารวมกันเป็น M A N men นะคะ men นะคะ แปลว่าผู้ชายหลายคน ผู้ชายหลายคนในที่นี้หมายถึงผู้ชายที่ไม่ใช่เด็กอะค่ะลูก อาจจะเป็นคุณพ่ออะไรเงี้ยนะคะ คุณพ่อ คุณตา คุณอา คุณน้าที่เป็นผู้ชาย คุณลุงที่เป็นผู้ชายนะคะ เราจะเรียกว่า men ถ้าผู้ชายคนเดียวล่ะ เสริมให้นิดนึงนะคะ ถ้าผู้ชายคนเดียวก็คือ man อ่า man แปลว่าผู้ชายหนึ่งคน แต่ถ้าเป็น men จะแปลว่าผู้ชายหลายคนนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ ต่อมา ตัวอย่างต่อมานะคะ E ออกเสียง A นะคะ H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  E A A N N นะคะ อ่ะ ลองมาเทียบเป็นพยัญชนะดูซิ H ฮอนกฮูก A สระ A N N นอหนูนะคะ อ่านว่า hen hen แปลว่าแม่ไก่นะคะ แม่ไก่นะลูก ต่อมา E ออกเสียง A จำไม่ขึ้นใจนะคะ E A E A อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง L L E A G G อ่า คำนี้ง่ายมากนะคะ L A G leg leg ไม่ได้แปลว่าเล็กนะคะ <laughs> ไม่ใช่แปลว่าเล็กน้อยนะคะ leg ในภาษาอังกฤษแปลว่าขา ขาของเราที่เป็นอวัยวะนั่นเองนะคะ อ่า หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว ทีนี้หากนักเรียนคนไหน ยังไม่แน่ใจนะคะ ให้นักเรียนเปิดย้อนดูคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เอาละทีนี้เราหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมากันเถอะนะคะ แล้วเราก็จะทำไปพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะคะ แบบที่เป็น Short A ที่ครูสอนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะอ่ะเรามาเริ่มที่ตัวอย่างตัวที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง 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 ในตัวอย่างของครูมีนะคะ เมื่อกี้ b a d bed แปลว่าเตียงนอนนะคะ ให้นักเรียนทำในลักษณะตัวอย่างที่ยกให้มานะคะ ข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ให้นักเรียนทำเองนะคะ คุณครูย้ำเสมอว่าทำเอง หากหนูทำผิดไม่เป็นอะไรนะคะ นักเรียนไม่ต้องเสียใจนะคะว่าเราทำผิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องเสียใจ ให้นักเรียนรู้ไว้ว่าอย่างน้อยเราได้ทำด้วยตัวเอง ถึงมันจะผิด พอครูเฉลยเนี่ยนักเรียนก็ได้ความรู้ใหม่ๆเข้าไปเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อมา หน้าต่อมานะคะ เช่นเดิม ให้นักเรียนจับคู่รูปภาพและคำศัพท์นะคะ อันนี้นักเรียนจะได้ทั้งการอ่านคำและความหมายของคำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนไปฝึกท่องเลย P E N pen ปากกา P E T pet สัตว์เลี้ยงนะคะ นักเรียนสามารถโยงจับเส้นแล้วก็อาจจะเขียนความหมายไว้ข้างๆก็ได้ P E N pen ปากกาค่ะ L E G leg แปลว่าขาค่ะ H E N hen แปลว่าแม่ไก่ค่ะ อะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ความรู้ในเรื่องของคำศัพท์และความหมายภาษาไทยด้วยนะคะ เห็นไหม ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัวนะคะ ไม่ได้แค่สองตัวนะคะ หลายตัวเลย อ่ะ ต่อมา ตารางนี้เช่นเดิมนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำ อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวคุณครูจะลองอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ เผื่อนักเรียนจะลองไปสะกดดูนะคะ อ่ะ คำแรก b a d bed คำที่สอง f e เออ sorry f a d fed คำที่สาม l a d laid คำที่สี่ n a d net คำที่ห้า r a d raid คำที่หก t a d ted คำที่เจ็ด w a d wed อ่า ช่องนี้ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาช่องที่สองลงท้ายด้วย e n อ่า ลองนะ B A N ben D A N den H A N hen M A N men P A N pen T A N ten Y A N yen และ Z A N zen อ่าช่องที่สองผ่านไปนะคะ ต่อมาช่องที่สามลงท้ายด้วย E G ออกเสียง egg นะคะ อ่าลองดูนะคะ คำที่หนึ่ง B A G beg K A G cake L A G leg และคำสุดท้าย M A G make เป็นยังไงบ้าง ง่ายขึ้นหรือยังนะคะอ่ามาช่องสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้ายลงท้ายด้วย et อ่านว่า et นะคะ ออกเสียงเป็น et คำที่หนึ่ง b a t bet ออกเสียงเทเทตอนท้ายด้วยนะลูก ต่อมาคำที่สอง g g a t get คำที่สาม j a t jet คำที่สี่ l a t let คำที่ห้า m a t met คำที่หก n a t net คำที่เจ็ด p a t pet คำที่แปด s a t set คำที่เก้า v a t vet คำที่สิบ w a t wet และคำสุดท้าย y a t yet อ่าครูหวังว่านักเรียนจะไปฝึกท่องและคล่องแบบที่คุณครูอ่านนะคะอ่ะต่อมาฝึกอ่านประโยค รอบนี้คุณครูจะลองอ่านให้นักเรียนฟัง และนักเรียนก็ลองฝึกพูดตามคุณครูแล้วก็ stop ไว้เลยนะคะ stop แล้วก็ลองอ่านตามนะคะอ่ะในรูปภาพที่หนึ่งนะคะคำนี้เนาะดูตามทีละประโยคนะคะ Ted look at that it is a red babe อีกครั้งหนึ่งนะ Ted look at that it is a red babe อืม ต่อมารูปภาพที่สองนะคะ Jane has a net she can get her wet pet again Jane has a net she can get her wet pet อ่า ต่อมา คำที่สามนะคะ คำที่สามข้างล่าง Ten men are in the pen. Ten men are in the pen นะคะ เอาละทีนี้นะคะ คุณครูหวังว่าพวกเราเนี่ยนะจ๊ะ จะกลับไปทำการบ้านเนาะ อ่า นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนที่น่ารักของครูอ้นทุกคนนะคะ จะกลับไปทำการบ้านที่คุณครูสั่งนะคะ แล้วชั่วโมงหน้าเช่นเคย เราจะมาเฉลยและเรียน short short อะไรจ๊ะ มี A E I O U สระในภาษาอังกฤษมีอยู่ ห้า ตัว สระเสียงสั้นมี ห้า ตัวนะคะ เราเรียน short A short E ไปแล้ว short ที่สามก็คือ short I ในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะเจอกันอีกครั้งนะคะ คุณครูก็ขอฝากการบ้านและฝากให้นักเรียนเป็นเด็กดี เป็นเด็กน่ารักนะคะ อยู่ที่บ้าน อย่าเล่นแต่เกมนะคะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ